สวัสดีครับทุกท่านครับ TT Unboxing มาเลยครับ เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ กับเรื่องราวการ Unbox แกะกล่องสินค้าใหม่ครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ เป็นเรื่องราวของ Power วันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ เป็นซีรีส์ที่เริ่มต้นด้วย 80 พัท Bronze ราคาจับต้องได้ง่ายๆนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้เลยครับ Smart BM3 650 วัตต์ครับ สำหรับตัว Smart BM3 ตัวนี้นะครับ จริง ๆ แล้วจะมี 3 โมเดลที่มาวางจำหน่ายด้วยกัน นั่นก็คือตัว 650 วัตต์ตัวนี้ แล้วก็จะมี 750 วัตต์ แล้วก็ 850 วัตต์นะครับ คุณก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการได้เลยว่าต้องการใช้จำนวนวัตต์ที่เท่าไหร่ ส่วนรุ่น BM3 เนี่ยนะฮะ รหัสที่เป็นตัว B เนี่ยย่อมาจาก 80 พัทที่เป็นตัว Bronze เป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็น White ขยับขึ้นมาก็จะเป็น Bronze นะครับ ตัวนี้จะเป็น Bronze แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรองรับตัว PCIe Gen 5 ATX 3.0 Smart Zero Fan ตัวนี้มีด้วยนะฮะแล้วก็จะเป็นตัว Main Japanese Capacitor ที่สำคัญคือรับประกัน 5 ปี ด้านหลังก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็เรื่องของสาย Connector อ่ะ เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับ ผมแกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณ 3-4 ชิ้นด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัว power supply ตัวกระเป๋าใส่สายที่สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสาย AC มีสกรูที่เอาไว้ยึดตัว power supply ไว้ในเคส แล้วก็มีเรื่องของคู่มือเรื่องของ warranty ต่างๆ ผมเริ่มที่ตัว power ก่อนเลย ขนาดที่เป็น sizing ที่เขาบอกว่าเป็น compact sizing เป็นขนาดมาตรฐาน ความสูงความกว้างประมาณสัก 15 เซนโดยประมาณ พัดลมด้านในเนี่ยขนาด 12 เซน ซึ่งตัวนี้จะเป็น non RGB ไม่มีไฟ RGB นะฮะ ด้านข้างก็จะมีโลโก้รายละเอียดต่างๆ ชื่อรุ่นนะฮะ Thermaltake Smart BM3 650 วัตต์ รองรับ ATX 3.0 Power Supply อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังบริเวณนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด มี 2 สวิตช์เพราะว่าตัวนี้รองรับตัว Smart Zero Fan ถ้าเปิดใช้งานถ้าโหลดไม่ถึง 30%พัดลมจะไม่หมุน ถ้าโหลดเกิน 30%เนี่ยก็จะพัดลมก็จะหมุนทำงาน แต่ถ้าเราปิดเปิดเครื่องปุ๊บพัดลมหมุนทันที อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ label ที่บอกรายละเอียดของตัว power supply ตัวนี้ ไฟ3บวก3โวลต์บวก5โวลต์จะอยู่ที่ 110 วัตต์ บวก 12 โวลต์จะอยู่ที่ 650 วัตต์ ก็รางเดียวจ่ายแบบเต็มๆ ส่วนฝั่งนี้เรื่องของสายที่ติดตั้งมาให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Semi modular สายที่ติดตั้งมาให้เลยเนี่ยจะมี 2 เส้นหลักๆ ก็คือที่เป็นสายไฟเลี้ยงในส่วนของเมนบอร์ด แล้วก็4บวก4 pin หรือ 8 pin นั่นเองนะครับ2หัวสำหรับสายไฟเลี้ยง CPU ครับ ส่วนสายที่สามารถถอดได้ก็จะมีตัว 12บวก4 pin สาย high watt แล้วก็จะมีพวก Peripheral SATA PCIe ต่างๆนะคุณสามารถเสียบได้ตามการใช้งานของแต่ละคนครับสำหรับชุดสายนะครับที่ให้เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของสายเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีตัว PCIe ให้มา 2 เส้น เส้นละ 2 หัว แล้วก็จะมีสาย SATA ให้มา 1 เส้น 1 เส้นนี้ก็จะมีหัว SATA อยู่ประมาณ 3 หัว Molex 2 เส้น เส้นละ 3 หัว แล้วก็ที่สำคัญคือสายที่เป็นตัว 12บวก4 pin นะครับกับ power ที่เป็น 650 วัตต์เนี่ยจะเป็นสายขนาด 300 วัตต์ การ์ดจอที่กำลังไฟไม่เกิน 300 วัตต์เนี่ยก็หายห่วงครับ มีสาย high วัตต์อยู่ และที่สำคัญก็คือสาย AC ครับสำหรับเสียบไฟบ้านนะครับนี่ก็จะให้มาประมาณนี้ครับ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัว Power Supply Smart BM3 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น Power Supply รุ่นล่างที่ราคาสามารถจับต้องได้ แต่ว่าประสิทธิภาพจัดเต็ม รองรับ ATX 3.0 นะครับ PCIe Gen 5 คนที่ใช้กราฟิกการ์ดที่เป็น 4,000 ซีรีส์เขาจะต้องมีสายพวกนี้เป็นสาย High Watt 12บวก4 pin เพื่อใช้งาน คงใช้งานกันไปอีกยาวๆครับสำหรับสายนี้นะครับ เพราะว่า 5,000 ซีรีส์เนี่ยยังไม่มีวี่แววเลยนะฮะเผื่อใครจะอัปเกรด อยากจะเพิ่มเติมในส่วนของ power supply เนี่ยก็ตัวนี้ตอบโจทย์และที่สำคัญคือเป็น Semi modular สายหลักมีมาให้นะครับ สายเพิ่มเติมก็สามารถเชื่อมต่อตามการใช้งานของแต่ละคนได้สำหรับตัวนี้เนี่ยจะมีโมเดลมาวางจำหน่ายทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นคือตัว 650 วัตต์เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,290 บาทครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัว 750 วัตต์นะฮะราคา 3,790 บาท แล้วก็รุ่นใหญ่ของ BM3 ก็คือตัว 850 วัตต์ ราคาจะอยู่ที่ 4,190 บาทครับ การรับประกัน 5 ปี วางจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะครับ ที่สำคัญครับ power supply ทุกรุ่นของ TT เนี่ยมีบริการ TT Pass ครับ ซื้อ power supply แล้วอย่าลืมนะครับ ไปลงทะเบียน TT Pass นะครับเวลาจะเคลมเนี่ย เวลา power มีปัญหาคุณมีตัวสำรองใช้ระหว่างเคลม ฝากไว้ด้วยครับนะฮะหรือไปหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำได้เลยนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ